ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อ ม้าอรนภา เจอความสูญเสียครั้งใหญ่ของชีวิต คุณแม่เสียชีวิตแล้วในวัย 99 ปี โดยม้าอรนภา นั้นได้โพสต์อาลัยคุณแม่ครั้งสุดท้าย ระบุข้อความว่ากราบลาคุณแม่อันเป็นสุดที่รักของลูก ฝากบอกทุกคนด้วยค่ะ ท่ามกลางพี่น้องวงการบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมาย และในเวลาต่อมาพลเอกประยุทธ์นั้นก็ไม่ทอดทิ้ง ม้าอรนภา หลังแม่บังเกิดเกล้าเสียชีวิต โดยภาพแรกที่เธอนั้นโพสต์ลงอินสตาแกรมเป็นภาพที่พลเอกประยุทธ์นั้นก็ได้ส่งพวงหรีดมายังครอบครัว ม้าอรนภา ซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าสวดพระอภิธรรม คืนที่สองของแม่อบอวลไปด้วยคนที่รักกันมายาวนาน และเป็นลูกค้าห่อหมกของแม่ ค่ำคืนนี้แม่เลยฝากห่อหมกให้กลับไปกินให้หายคิดถึง และล่าสุด ม้าอรนภา ปล่อยโฮหัวใจสลายหลังส่งดวงวิญญาณคุณแม่เจ้าของตำนานสูตรห่อหมกกลับสวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้ายโดยเธอนั้นได้เผยภาพบรรยากาศการส่งดวงวิญญาณคุณแม่ที่เต็มไปด้วยความเศร้าโศกพร้อมระบุข้อความว่าพาแม่มาที่เมรุก่อนลาเป็นครั้งสุดท้ายกราบลาแม่และกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่มาร่วมส่งแม่ปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด